มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ช่องนี้เป็นช่องขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะที่ร้านนี้นะครับขายแค่รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับกางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะมีทุกเฉดสีนะครับบางสีเหลืองสีเขียวสีฟ้ามีหมดนะครับแล้วแต่ว่าในกระสอบนั้นๆจะมีปนมาหรือเปล่านะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้ถ้าบ้านเราก็เป็นสีเปลือกมังคุดดีๆนั่นเองฮะสวยๆตามคลิปเลยนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ นะฮะเลขหลังกระดุม สี่ศูนย์เก้าสาม รหัส หกสิบสอง นะครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า Made in Mexico นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นสีเปลือกมังคุดดีๆนั่นเองนะสวยๆเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะผ้าแน่นๆหนาๆหนึบๆงานปลายขานะครับ งานปลายขาเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวเย็บมาแบบเดิมๆเย็บเดิมๆมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะตะเข็บริมโพ้งสีเดียวกันกับกางเกงแบบนี้นะครับนี่คือตะเข็บริมโพ้งนะฮะ สีเปลือกมังคุดสวยๆนะฮะอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะสีอย่างนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ สวยเข้มมากๆนะป้ายประเกนนะครับผมป้ายเรดแท็บสกรีนสองหน้ากางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปนะครับนอกจากว่า รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ในปีพศเก่าๆนะเคยมีเป็นงานซิปอยู่นะฮะเคยมีอยู่แต่มีน้อยนะฮะถ้าร้านไหนมีตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงน่าดูเลยนะฮะ หลักแสนมีแน่นอนครับกางเกงตัวนั้นนะเพราะว่ายุคหลังๆมาเนี่ยเขาเลิกใช้ซิปแล้วนะงาน ห้าศูนย์หนึ่ง จะไม่มีงานซิปแล้วเป็นงานกระดุมล้วนเลยนะฮะ ถ้าใครมีกางเกงงานซิป ก็เป็นงานวินเทจปีเก่าๆเนี่ยก็โอ้โหราคารับรองหลักแสนมีแน่นอนครับผมกางเกงตัวนั้นนะฮะ เนี่ยนะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นงานทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะครับลูกค้าใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะฮะแล้วก็กางเกงยีนลีวายเนี่ยเขายังเป็นต้นแบบของกางเกงยีนทุกยี่ห้อทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับเขามาก่อนเพื่อนนะครับ ร้านเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวถ้าท่านไหนสนใจอยากจะดูกางเกงยีนลีวายนะครับโดยเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะฮะก็สามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาได้เลยนะฮะ ทาง YouTube ก็พิมพ์ชื่อช่องชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันนะชื่อช่องยอดชายดีพลงามลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ผมย้ำรายละเอียดให้อีกทีนะครับขนาดไซส์อีกทีนะครับผม ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า สวยครับกางเกงตัวนี้ Made in Mexico ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผม